เพราะนี่คืออาหารของคนหัวหิน และนี่คือตัวตนของคนหัวหิน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะอาเชิญนั่งค่ะลูก จากสัปดาห์ที่แล้วที่ครูบอกว่าจะมีเพื่อนจากประเทศเนปาลนะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้เพื่อนมาแล้วเนาะเพื่อนชื่อดาฮันนะคะ ทีนี้เราจะต้องหา buddy เพื่อดูแลเพื่อนใครจะอาสาดูแลเพื่อน
ผมเองครับ
สวัสดีเราชื่อดาฮานนะ
เราชื่อสินนะ
ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วบ้านนายอยู่กันกี่คนหรอ
บ้านเราอยู่กันสองคนอ่ะ มีพ่อแล้วก็เรา
แล้วบ้านนายทำอะไรบ้างอะ
บ้านเราทำหอยเสียบมะละกออ่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอะ
ไปดิ ได้ดิแต่เย็นนี้เราพาไปดู สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูกอ้าวพาใครมาด้วยล่ะ
เพื่อนครับ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากเนปาลมาขออยู่ด้วย3 วัน
เดี๋ยวพามันไปนั่งก่อนเลยลูกไป
ได้แล้วดาฮันลองกินดูดิเพื่อน
มันกินยังไงอะเพื่อน
ลองกินเปล่าๆดูก่อน เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
ต่อไปลองกินกับน้ำจิ้มดู
อืม อร่อยกว่าเดิมอีกน้ำจิ้มดูเหมือนหวานๆมาก
ต่อไปลองกินกับมะละกอ เป็นไงบ้าง
อืมมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
ใช่เบลล่า มันต้องอร่อยอย่างนี้อยู่แล้ว อ้าวเต้ย วันนี้ยายสุกไม่อยู่เหรอ
อยู่ทำไมอ่ะสินเอาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เราเอาเหมือนเดิม
สังขยาสองลูกตาลสอง หน้าปลาสองแล้วก็เนี่ย
อ่ะ1,000 บาทพอดีขอบใจนะ เจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียน
เจอกันวันจันทร์บ๊ายบาย ไปดาฮัน เดี๋ยวเราพานายไปเที่ยวเขาตะเกียบ
เฮ้ย ดาฮันมันไปไหนมาวะไอ้สัตว์
เฮ้ย มึงดูไอ้ลังขี้นกดิ
ไอ้ดาฮัน มึงไม่ต้องไปฟังไอ้สินมากนะ เพราะมันคือไอ้หอย
เออมันเป็นดาวจัด
วันนี้สนุกไหม
สนุก ที่เนปาลบ้านเราอ่ะมันไม่มีฝั่งทะเลแบบนี้เลย
น่าเสียดายนะ ไม่ได้เห็นของสวยๆงามๆแบบนี้อ่ะ นั้นเราไปช่วยพ่อตั้งร้านดีกว่าปะ
ไอ้หอย เอาหอยไม้หนึ่งดิ
ได้ดิมี่
เท่าไหร่อ่ะ
10 บาท
5 บาทได้ไหมเพื่อนกันอ่ะ ไอ้หอยขอน้ำจิ้มกับมะละกอเยอะๆนะ
โอเค โอเค
อ่ะ
สิน เราเห็นนายอะขายหอยให้เพื่อนแค่5 บาทและขายแบบเนี้ยมันจะได้อะไรหรอ
ดาฮันฟังเรานะ ที่เราขายไปอ่ะ เราก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอก เราแค่อยากเก็บรักษาวัฒนธรรมอาหารของพื้นที่หัวหินไว้ ไม่ว่านายจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ จะไม่มีแบบนี้แล้วนะ เพราะนี่คืออาหารของคนหัวหิน และนี่คือตัวตนของคนหัวหิน นายจำไว้
โอเคเพื่อนเราเข้าใจนายนะ